เราจะไปวัดหันกู่กวนเป็นวัดของลัทธิเต๋าซึ่งเหล่าจื้อเขาสร้างวัดอยู่ที่นี่
อืม
แล้วจนถึงสุดท้ายเป็นเซียนก็จะที่นี่ขึ้นสวรรค์เลย
อืม
ที่คนจีนนั้นนับถือลัทธิเต๋ายกย่องเขาเป็นพระพุทธเจ้า
อืม
ค่ะ
อืม อืม นี่นะครับบรรยากาศของงาน นะฮะ บรรยากาศของงานนะครับ
这是中国，这不是中国。
ครับ นะครับภายในบริเวณงาน คนจะเยอะมากเลยครับนะครับ คนจะเยอะมากเลย เรากำลังเดินตามไกด์ไป นะเห็นรูปปั้นไหมครับไกลๆนู้น รูปปั้นสีเหลืองๆครับไกลๆ
就这样，来看这边。
แล้วมีศาสนาพุทธเข้ามานะคะแล้วที่นี่นะคะมีประวัติศาสตร์สำคัญที่สุดก็คืออยากจะให้เราทราบว่าลัทธิเต๋านะคะที่กำเนิดนะก็คือมาจากที่นี่นะคะมาจากหลิงเป๋านะคะ
นี่นะครับ รูป นี่คือลัทธิเต๋านะครับ
แล้วเมืองจีนนะคะมีคำ หนึ่งนะคะบอกว่า紫气东来เป็นคำที่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะคะแปลเป็นภาษาไทยก็คือควันสีม่วงมาจากทางทิศตะวันออกก็คือมาจากที่นี่คำนี้สำนวนนี้ทำไมบอกว่า紫气东来คือเมื่อก่อนนะคะเนี่ยคนท้องถิ่นก็อาศัยอยู่ที่นี่คนจีนก็อาศัยอยู่ที่นี่แต่ว่าเจอวันหนึ่งนะคะเห็นจากทางทิศตะวันออกนะมีควันสีม่วงเยอะมากเลยนะคะ
นี่นะครับ ภายในบริเวณงานนะครับ